รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เป็นรายการที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
Amarin Tiwi.
แค่สายตาที่เธอได้มองตรงมา เท่านั้นหัวใจฉันก็เริ่มจะละลาย ยิ่งได้ใกล้ได้คุยกับเธอหวั่นไหวจนแทบหยุดหายใจ อาการกระวนกระวายไม่รู้ตัว นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าการคนน่ารัก มันจะเป็นทุกช่วงเวลาที่ได้เจอ เธอจะเป็นอย่างฉันไหม ร้อนรุ่มรุ่มวนวนในใจอย่างฉันหรือเปล่า ทุกอาการแสดงนำเธอหวั่นไหวแค่ไหน รู้สึกดีเหมือนกันไหม จะได้คำนวณโอกาสในหัวใจ เธอจะเป็นอย่างฉันไหม เหมือนว่ามันควบคุมตัวเองไม่ได้เลย ฝันละเมอมองไปที่ใดก็เป็นภาพเธอ บอกฉันทีที่ฉันเจอ เธอเองก็คิดเหมือนกันอยู่ใช่ไหม ว่าเรานั้นรักกัน
ขอบคุณนะไว้มาแวะกินใหม่นะคะ ร้านปิดแล้วจ้า เอ้าไอ้มีน ทำไมมึงมามาสภาพนี้เนี่ยแล้วไอ้นนท์ไปไหน ฮะโอ๊ยลุกขึ้นมาก่อน ไม่ลุกขึ้น โอ๊ยทำไมสภาพนี้เนี่ย ฮะ นั่งนั่งนั่ง น้ำน้ำโอ๊ยเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้ อ่ะกินนี่ก่อนจะได้สั่ง แล้วนี่แกขี่มอไซค์มาสภาพนี้เนี่ยนะไอ้มีนไม่ตายหากลางทางก็บุญแค่ไหนละ อย่าให้ฉันเห็นอีกล่ะ อ่ะแล้วนี่เป็นไงมาเนี่ยหึไหนเล่ามาสิ
ผมเลิกกับไอโนแล้ว
ฮะ เลิกทำไมอ่ะ
มันไม่สนใจผมเลยอะเจ๊ หายหัวไปตั้งหลายวัน โทรไปมันก็ไม่รับ ข้อความไปมันก็ไม่ตอบ ผมก็เลยบอกเลิกมันอะ
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้มีนนี่แกเลิกกับมันเพราะเรื่องแค่นี้เนี่ยนะ แกไปคุยกับมันดีๆก่อนไหมหื
ไม่ใช่แค่นี้ดิเจ๊ มีคนไปเห็นแม่งกับคนอื่นอะไอ้ เหี้ย มั่ว เอาไปเรื่อย
อีเวนถ้าเป็นงั้นจริงก็เลิกไปเถอะ อีนนท์นะอีนนท์นี่กูช่วยมึงเต็มที่แล้วนะแต่เสือกเหี้ยจริงๆ นี่ไอ้มีน นี่ถือว่ามึงยังมีบุญนะคะ สาธุ มามามา เออเอาน่าเลิกแล้วก็แล้วกันไปอย่างแกหาได้ใหม่อยู่แล้วแหละ
ไม่อยากหาดิเจ๊
เออ
มันแย่
ไม่หาก็ไม่ต้องหา เดี๋ยวพอถึงเวลามันก็มีมาเองแหละ แต่ตอนเนี้ย แกกินซุปฉันก่อนจ้ามันจะหายร้อนหมดแล้ว
อะไรอะ
เขาเรียกเกี๊ยมบ๊วยหมูสับ
ฮะ
เกี๊ยมบ๊วยหมูสับ ฝีมืออีเชฟคนใหม่มันน้องมันเพิ่งมาทำงานได้ไม่กี่วันเองตอนแรกฉันก็ถามมันว่ามีเมนูไหนที่มันทำแล้วอร่อยสุด มันก็เลยเสนอเมนูนี้มาให้ ไม่เคยกินที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนเลยนะน้องแม่งมันทำได้แบบหอมอร่อยกลมกล่อมมาก นี่ฉันกะว่าจะเอาเป็นเมนูใหม่แนะนำประจำร้านได้เลยนะเนี่ย แกว่าไหม
เฮ้ย ดีอะเนี่ยเจ๊ ผมไม่เคยกินมาก่อนเลยอะ แล้ว เชฟคนเก่าไปไหนอะ
พูดแล้วก็แค้นว่ะอีเชฟคนเก่าแม่งออกกระทันหันไม่บอกไม่กล่าวก่อนสักคำดีนะนี่ฉันหาเชฟคนใหม่มาแทนได้อะ
จริง ปีชงเหรอวะ มีแต่เรื่องไอ้เหี้ย พูดแล้วแม่งอยากจะอ้วกว่ะ
เอ้ยเดี๋ยวไอ้มีนนี่ฉันให้แกสดแก้อ้วกไม่ได้ให้สดแล้วอ้วกค่ะจะอ้วกก็ไปอ้วกข้างนอกร้านนู่นโอ๊ยไปอย่ามาอ้วกในร้าน เด็กนี่
แม่งเอ้ย
เฮ้ย ทำไรอ่ะ
มึงยุ่งเลยวะ รถก็รถกู
รถกู
เชี่ย
เอาไง
ก็ไม่เอาไงกูถีบไปแล้วอ่ะ มึงทำไมอ่ะ
ได้ดิ
เฮ้ยเฮีย ไม่พูดกับกูดีวะ
แล้วมึงคุยกับกูดีๆไหมอ่ะ กูส้นตีนสัตว์
มึงเอาไงวะ อะ
ก็เอาดิ เฮ้ย มาดิ ฮึ
ไอ้เจ๋งไอ้มีนหยุดแกจะต่อยกันทำไมเนี่ยโอ้ยหยุด ฉันบอกให้หยุดไง
มาเลย
ยัง ยังจะจ้องหน้ากันอีก
ก็แม่งมาถีบรถผมก่อนอะ
ก็บอกไงว่าเข้าใจผิด
เข้าใจผิด
เออ
แล้วกูส้นตีนทำเหี้ยอะไรวะ
โอ๊ยหยุดพอคุยกันดีๆทั้งคู่เลย
เมาแล้วเหี้ยอย่างนี้อย่างจะเสือกเมาเลย
ก็เฮี้ยพอกันเปล่าวะมึงก็ถีบรถกูอ่ะ
มึงเริ่มก่อนวะ
มึงเอาไงอ่ะ
โอ๊ยหยุดฉันบอกให้พอไงทั้งคู่เลย เจ๋งแกกลับบ้านไปก่อนเลยตอนเนี้ย ไป สงบสติอารมณ์แล้วค่อยมาคุยกันพรุ่งนี้ ทั้งคู่เลย แกก็อีกคนอีมีนเมาแล้วเสือกทำตัวเหี้ยจริงๆทำไมทำตัวอย่างนี้ฮะมันใช่เรื่องเหรอ คืนนี้ก็นอนที่นี่แหละไม่ต้องไปไหนละ
ผมจะกลับบ้าน
เอ๊ะไอ้นี่ ถ้าไปตอนนี้แกได้จองวัดสวดศพแน่ แกตายอะไม่ว่าเลยแต่ถ้าไปชนคนอื่นตายนี่จะทำไงฮะ ไปนอน
เธอจะเป็นอย่างฉันไหม ร้อนรุ่มรุ่มวนวนในใจอย่างฉันหรือเปล่า